สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊จะพามาชมรถอเมร่านะคะ ทีมเทาอีกแล้วค่ะ คันนี้เป็นรถอเมร่า VL นะคะ แต่ถ้าไม่เอามารีวิวไม่ได้เลย เพราะคันนี้หล่อจริงๆค่ะ เป็นชุดแต่งอมอติสนะคะ เดี๋ยวเจ๊จะพามาชมตัวสเกิร์ตชิ้นหน้าก่อนนะคะ สเกิร์ตชิ้นหน้าของชุดนี้จะเป็นชุด Lumga นะคะ ของค่ายอมอติสเดี๋ยวซูมเข้ามาใกล้ๆค่ะโอเค สเกิร์ตชิ้นนี้ค่ะ ความโดดเด่นของเขาก็คือชิ้นใหญ่นะคะ ครอบตั้งแต่ จนเกือบถึงไฟหน้าของตัวรถเลยนะคะคือบอกเลยว่ามันสวยจริงๆนะคะ เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นตัวไฟตัดหมอกนะคะครอบขึ้นมาถึงข้างหน้าเลยนะคะโอเค เดี๋ยวเจี๊ยบพาชมรอบๆคันค่ะ คันนี้หล่อจริงๆค่ะ ก็จะมีแม็กด้วยใส่แม็กขอบ 17 ด้วยนะคะคันนี้ โอเค เดี๋ยวจะพามาดูด้านข้างค่ะ คันนี้นะคะเดี๋ยวซูมมาดูใกล้ๆนะคะ คันนี้ลูกค้าค่ะ เปลี่ยนเป็นแม็กขอบ 17 นะคะ ครอบเบรกคาลิเบอร์สีแดงนะคะน็อตล้อกับตัวจุกลมอะค่ะ ใช้สีสแตนเลสนะคะ ขนาดยางที่ใช้อะจะเป็น 215/45 R17 ค่ะ โอเค คันนี้สวยจริงค่ะ ลองดูนะคะ ถ้าลูกค้าชอบสไตล์เปลี่ยนล้อแม็กนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะ ชุดนี้ก็สวยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพามาดูด้านข้างค่ะ ของชุดอมอติสคันนี้ โอเค คันนี้เราแต่งให้นะคะ ครบเลย เบ้ามือจับก็มีนะคะ ชุดกันศาสตร์ก็มีให้ค่ะเดี๋ยวพาชมชุดกันศาสตร์ด้วยนะคะ ฟิล์มที่ใช้เป็นฟิล์มเซรามิกนะคะ ยี่ห้อ Blaupunkt เลยอย่างดีค่ะ จากเยอรมันนะคะ โอเค พามาดูชายล่างก็คือสเกิร์ต ตรงนี้ต้องโชว์ค่ะ เพราะจุดเด่นของชุด Lumga ของเขาเนี่ยเห็นไหมคะ สเกิร์ตข้างเขาจะสวยค่ะ มองยังไงก็เด่นมากนะคะ ด้านล่างเนี่ยก็คือจะตัดด้วยสีดำนะคะ พามาดูรอบๆ คันนี้มันแต่งได้หล่อจริงๆค่ะ ลองดูนะคะ แต่งหล่อจริงๆ เดี๋ยวพามาชมด้านหลังกันดีกว่าค่ะ ด้านหลังเราแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะคะ มาดูเลยค่ะ ด้านหลังเริ่มจากด้านบนก่อนนะคะ ก็จะมีตัวสปอยเลอร์หลังนะคะ ตัวนี้เป็นตัวสปอยเลอร์หลังแบบแนบชิดนะคะ แต่ความโดดเด่นของชุด Lumga ค่ะ สปอยเลอร์หลังของเขาเนี่ยจะยื่นออกมาค่อนข้างเยอะนิดนึงนะคะ ก็คือให้เพิ่มความโดดเด่นแล้วก็สวยงามนะคะ คันนี้สเกิร์ตด้านหลังคันนี้ลองดูก่อน ความหล่อของเขาเห็นไหมคะ ข้างล่างจะเป็นสีเทานะคะ เห็นไหมคะ ตัวนี้ก็จะเป็นสีดำ ชิ้นบนก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ คือบอกเลยว่าแต่งได้สวยจริงๆนะคะ มีการตกแต่งแบบลายสเกิร์ตได้เหมาะมากเลยคันนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวจะพามาดูต่อเลย คันนี้เราดูรอบๆคันเสร็จแล้วนะคะ จะพาชมภายในค่ะ เริ่มภายในคันนี้ลูกค้าเลือกเบาะสีดำด้ายแดงค่ะ นะคะ ลองดูค่ะ เลือกเบาะสีดำด้ายแดงนะคะ คอนโซลก็เหมือนกันก็เลือกสีดำนะคะ คันนี้เลือกสีดำด้ายแดง เดี๋ยวพาดูภายในนะคะ นี่เบาะนั่งคู่หน้าสวยมากนะคะ หล่อจริงๆค่ะ แต่งชุดแบบนี้แล้วดูดุมาก โอเค เดี๋ยวพาไปดูคู่หลังกันค่ะ ตัวเบาะหน้าเรียบร้อยแล้วก็มาดูเบาะหลังนะคะ ดูเบาะหลังนะคะ เราเริ่มจากแผงข้างก่อนนะคะ แล้วก็ดูภายใน ข้างหลังก็เหมือนกันค่ะ ลูกค้าเลือกสีดำเลยนะคะ แล้วก็ตัดด้วยด้ายสีแดง เพิ่มความดุให้กับตัวรถนะคะ คันนี้แต่งดุจริงๆค่ะ บอกเลยนะคะ สครับเพจเราก็มีให้ครบนะคะ คันนี้ สครับเพจเรามีให้ทั้งคู่หน้าแล้วก็คู่หลังนะคะ มีให้ครบเลยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะพามาชมรถ เห็นรถสวยๆแบบนี้อยากฟังโปรโมชั่นแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาฟังโปรโมชั่นกันค่ะสำหรับโปรโมชั่นอเมร่านะคะ รุ่นนี้นะคะ ลูกค้าใช้เงินดาวน์แค่ 39,000 บาทนะคะ ถ้าสนใจทักเข้ามาได้ค่ะ เบอร์โทร 092-991-4965 หรือ Line @nissan 2000 พิมพ์ง่ายๆเลยค่ะ at sign ก่อนนะคะ แล้วก็ NISSAN แล้วก็ 2000 ค่ะ แล้วถ้าต้องการสอบถามข้อมูลอะไรเพิ่มเติม สามารถโทรเข้ามาได้ 24 ชั่วโมงนะคะ หรือทักแชทเข้ามาก็ได้ 24 ชั่วโมงเหมือนกันค่ะ เรามีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาลูกค้าตลอดเวลานะคะ สนใจยังไงโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นค่างวด การจัดสัญญาไฟแนนซ์นะคะ ต้องทำยังไงอะไรยังไง สามารถสอบถามได้ค่ะ ถ้ายังไงฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะ กับโปรโมชั่นดีๆ กับเดือนนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ